ครับสวัสดีครับผม วันนี้ได้มาส่งเครื่อง ที่บ้านโคนผงตำบลสารโตมอำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะครับด้วยเครื่องตะแกรงร่อน L4 นะครับ ตอนนี้กำลังแนะนำวิธีการใช้นะครับ ตอนนี้สีข้าวไร่นะครับตอนสีข้าวไร่โอ้โห ข้าวเม็ดใหญ่มากนะครับ ข้าวเม็ดใหญ่มาก นะครับกำลังสีนะครับ เครื่องเศรษฐีรวงทองนะครับ ของบริษัทเซฟที่คัดขอนแก่นนะครับ อันนี้ก็คุณป้านะครับ กำลัง แนะนำวิธีการใช้นะครับ วันนี้ก็มากับ คนนี้เหมือนเดิมนะครับ พี่น้องสนใจติดต่อได้นะครับ 0812635889 บริษัทเซฟที่คัดขอนแก่นเครื่องสีข้าวเศรษฐีรวงทองครับสวัสดีครับผม